สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ในช่องชาตรีกินแซ่บนะครับวันนี้เราก็จะมากินพิซซ่าตัวท็อปตัวใหม่ออกมาใหม่เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับมีโปรนี้ด้วยไก่นะครับเป็นหกชิ้นแถมหกชิ้นนะครับก็คือหนึ่งแถมหนึ่งนั่นแหละผมก็เลยสั่งมาเป็นซอสเกาหลีกับซอสบาร์บีคิวซอสนะครับแล้วนี่เป็นพิซซ่าสี่หน้านะครับเป็นตัวท็อปเนาะเดี๋ยวเรามากินกันเลยแล้วก็เป็นมุมแบบมุมเก่าๆตอนสมัยแรกๆที่เราเริ่มทำ YouTube เนาะวันนี้อาจจะแบบคิดถึงอาจจะกลับมาทำมุมนี้ก็ได้นะครับมาครับมากินกันตอนนี้เป็น พิซซ่านะครับแล้วก็ ซอสคือให้มาสี่ซอสเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็น อะไรเดี๋ยวผมชิมก่อน มาครับมาทานด้วยกันนะ อืม สี่ซอสสี่ซอสเลย อาจจะได้ยินเสียงรถเลยนะ อยากให้ผมกินเมนูอะไรพิมพ์มาได้นะครับ หอม น่าเห็ดครับ นี่น่าเป็นซอสมะเขือครับ อืม มันกรอบเลย ข้าวเช้าผมเลยเนี่ย อืมมีซอสเผ็ดครับเผ็ดๆเลยนะ อืม ไก่เกาหลีครับ กรอบเลยนะ ไหนใครขอพิซซ่ามามารายงานตัวเลยครับ <laughs> แถมไก่ให้ด้วยอ่ะ มีพิซซ่านะครับนี่ มุมเนี้ย พวกคนคิดถึงมุมนี้กันไหมมุมแบบบ้านๆเนาะมา อืม ดูกันตอนกี่โมงครับ เห็นคลิปนี้ตอนกี่โมง อร่อย นานทีกินทีจะอร่อยนะฮะ แต่ถ้ากินประจำอะ ไม่ไหวอิ่ม อืม ไก่เกาหลีคือยังกรอบเลยอะ อันนี้เขามาส่งผมแบบนานแล้วนะ นานมากๆ ประมาณครึ่งชั่วโมง รสชาติคือเผ็ดๆครับ แต่ว่าเผ็ดไม่มาก เผ็ดๆหวานๆ ไก่บาร์บีคิวครับ ฝนตกเนาะ หญ้าอะไรเงี้ยก็เลยแบบเป็นสีเขียวๆหน่อย สวยครับบรรยากาศตอนนี้ ฝนทยอยตก แต่ก็ถ้าตกเยอะกว่านี้ก็ระวังยุงนะครับ อืม ไก่บาร์บีคิวนี่ก็คือ รสชาติเค็มๆครับ หอมๆเนาะ แต่ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะ สำหรับผมนะ หน้าอะไรอ่ะ หน้าไก่เอานั่นนี่หน้าไก่ป๊อป อืม ตัวนี้มันแป้งแบบหนานุ่มนะครับ แล้วก็แบบ แป้งเขากรอบนะ ตรงนี้คือหนาแบบเห็นไหมหนามาก แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นแบบเขาอบกรอบๆเลยทุกคนเนี่ย ตรงนี้กรอบมากเลยผม กรอบมาก อืม ทุกคนชอบกินพิซซ่าหน้าไหนบ้างครับ แต่บางคนก็ชอบกินหน้าบางกรอบเนาะ ผมว่าหน้านี้อร่อยสุดละ ทะเลเนี่ย สี่หน้าเลยทุกคน แนะนำตัวนี้นะครับ แบบถ้าเราสั่งมาแบบถาดเดียวแล้วแบบหน้าเดียวมันก็แบบเบื่อเนาะ อันนี้คือสี่หน้าเลย กินวนไปครับ กินหลายคนอร่อย อันนี้ผมกินเพียวๆไม่ใส่อาริกาโน่เลยนะครับ แป้งกรอบเลยอะ ดูความแป้งครับ หนามาก หืม ถ้าผมกินไม่กี่ชิ้นแล้ววะ ไก่เกาหลีครับ นี่เป็นส่วนปีกนะ ไก่เกาหลีเนาะ แต่บาร์บีคิวแบบมิ้นท์ลองเลย นี่ผมกินคนเดียวนะครับ ก็เลยแบบ เช้าเอามือกินเลย อืม ใครดูทันคือตอนนี้นะครับ ผมพยายามจะลงให้วันนี้เลยนะครับ อย่างไรผมก็จะลงวันนี้เลย เนี่ย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ ก็คือซื้อมาหกอัน ซื้อมาหก หกน่อง ก็ได้อีกหกน่องนะครับ คือรวมๆก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ ได้สิบสองน่องเลยทุกคนนะ คุ้มเนาะ อืม ตอนนี้ผมยังไม่ได้กินคือ องุ่น เยลลี่ลูกตานะครับ ยังไม่ได้เคยกินเลย เดี๋ยววันไหนถ้าเคยกินครั้งแรกเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูดีกว่าเนาะ ก็ ก็อยากกินนะ มันเป็นยังไงเนาะ จนเขาเลิกฮิตแล้วอะผมเพิ่งอยากกินอะ เออชื่ออร่อย เนื้อนิ่มไม่แห้งครับ อืมหลายคนถามว่าผมย้ายมาอยู่ไหนผมทำไมแบบบ้านมันไม่เหมือนเดิมนะครับก็ เป็นบ้านใหม่นะครับย้ายมาบ้านใหม่แล้วนะ อาจจะไม่มีต้นไม้แบบเยอะๆเนาะ อืม ก็ตามนี้ครับ <laughs> หลายคนถามมาเยอะมาก ก็มาบอกคลิปนี้นะครับ <laughs> ข้างข้างนี้มันจะเป็นทุ่งนาหมดเลยนะครับก็อาจจะได้ยินเสียงแบบเขาเกี่ยวข้าวหรืออะไรเงี้ยเนาะหน้าถ้าหน้าทำนา นะอย่างตอนนี้ก็ได้ยินอยู่นะครับ อืม จริงๆอ่ะคลิปเนี้ย จะไม่เกิดเลยถ้าผมไม่ได้ดูช่องพี่เกมอ่ะ พี่มิสเตอร์เกมอะครับเขาอยู่อุตรดิตถ์เหมือนกันนะฮะ เขากินมากิน pizza เนี่ยเขาคือคอมเมนต์แล้วแบบอื้อหือ น่ากินมาก ก็สั่งเลยครับวันนี้ ถ้าพี่พี่มิสเตอร์เกมดูอยู่ก็พี่มิสเตอร์เกมทำให้ผมหิวนะครับ แล้วก็พอดีวันนี้มีโปรโมชั่นของอันนี้ด้วย ก็ครับสำหรับวันนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ เริ่มแบบอิ่มแล้วแหละ เพราะว่าเป็นข้าวเช้าผมหิวมากๆนะครับกินแล้วก็กินได้น้อยแต่จริงๆก็เยอะอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดแปดชิ้นนะผมกินไปแล้วนี้คือยังเหลืออีกเยอะมากๆนะครับสำหรับเมนูนี้ถ้าใครอยากกินก็ลองไปหาดูนะครับว่าเท่าไหร่นะผมจำราคาไม่ค่อยได้นะครับ ว่าเท่าไหร่เนาะประมาณสามร้อยกว่าบาทสามร้อยสามร้อยสามร้อยเก้าเก้าเนี่ยแหละครับประมาณนี้เนาะแต่ว่าราคามันก็อาจจะเปลี่ยนไปตามวันเนาะก็เป็นเมนูที่แบบเป็นพิซซ่าสี่หน้าเป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปก็คือแบบเป็นหน้าท็อปท็อปเอามารวมกันสี่หน้า แล้วก็เยอะมากๆนะครับหั่นเป็นชิ้นยาวๆนะครับ เยอะมากกินหลายๆคนเนาะแล้วก็อันนี้เป็นไก่นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มารัวๆนะครับเพราะว่าดันคลิปให้ผมหน่อยนะครับ ตอนนี้คือคลิปผมแบบคนดูแบบลดลงมากเลย ไม่รู้ทำไมนะครับ ก็วันนี้มากินพิซซ่ายั่วๆครับบ๊ายบายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับใครที่มาจาก TikTok ก็มาทักทายพูดคุยกันได้นะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ